ทดสอบทดสอบ
อาจารย์หน่อยครับกรรมการ รุ่นอะไร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักปั่นจากทุกสารทิศนะครับในนามชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพนครนายกนะครับร่วมกับ การกีฬาและการท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกนะครับ มีความยินดีอย่างยิ่งครับที่เราได้มีโอกาส พบปะนะครับในนามของเสือภูเขาเจ้ามะยงชิดครั้งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ ทราบจาก ทางเว็บนะครับจะมีนักปั่นมาจากหลายๆสถานที่นะครับ
โอ้ บริการนอกสถานที่ด้วย
จากสกลก็มีนะครับจากชลบุรีก็มีนะครับหลายๆที่ ตอนนี้นะครับเราเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ในการแข่งขันในวันนี้นะครับเรามีทั้งหมดนะครับจักรยานเสือภูเขาเจ้ามะยงชิดประเภท เอ ทั้งหมด
เอา
สองรุ่นการแข่งขันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหรียญเขาบอกว่าเขาบอกว่าเจ้าที่นี้เป็นคนจ่ายไม่ใช่เหรอที่คุยกันไหนบอกอ่ะ
โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภทชายทั่วไปนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
ไม่ใช่เราที่คุยกันนั่นน่ะ
รุ่นที่สองคือรุ่นอายุไม่เกินสามสิบปีรุ่นที่สาม
ใช่ไหม
รุ่นอายุไม่เกินสี่สิบปีนะครับรุ่นที่สี่รุ่นอายุไม่เกินห้าสิบปี
สวัสดีค่ะพี่ แรลลี่ป่ะคะเนี่ยค่ะ
และรุ่น รุ่นต่อไปนะครับคือรุ่นอายุไม่เกินหกสิบปีแล้วก็รุ่นรุ่นที่หกสำหรับประเภทชายคือหกสิบปีขึ้นไปนะครับ
แผ่นเดียวค่ะสองชื่อค่ะ ตาม
ส่วนประเภทหญิงเราแบ่งไว้สองรุ่นการแข่งขันคือรุ่นอายุไม่เกิน สามสิบห้าปีและรุ่นสามสิบห้าปีขึ้นไปครับ
อยู่หลังรถอยู่หลังรถ